ยิงไปเป็นเมียแล้วมันตาย ไม่ได้ก้องคิดหนึ่ง แล้วไม่กลัวกันแล้วเนาะ ทำไมที่ไม่มีกลัวแล้วกลัวได้เบอร์มันคู่คนเดียวจะยิ่งถึงผมไม่ใหญ่ได้มันดีใจกับผม สวัสดีเจ้าค่ะหลวงพี่อืมสวัสดีโยม หลวงพี่นี่ชื่ออะไรอ่ะ คือพระภิกษุปนาอ๋อพระภิกษุปนารูปผู้งามนามก็เพราะ แล้วทำไม ดีเชล ก็ว่าครับทำไมผู้ชายหน้าตาดีก็บวชเสื้อบนล่ะเหลือไว้ไม่รู้คนหรือสัตว์อ๋อฮาน อันนี้คนคนแต่นะไม่ต้องกลัว คนแมนลันพูดเล่น เลยหลวงพี่มีคิดจะสึกบ้างหรือวิทายแล้ว บาปใหญ่ด้วยเราไม่บาปบาปมาตุงรองน้ำนองแต่งมาเป็นตรงกลัว นี่หลวงพี่ทำไมอ่ะ คือหญิงจากที่กราบที่บริหลวงพี่นี่พักที่นี่อาตมาอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอก ตอนนี้อาตมามีภารกิจหน้าที่การต้องทำจะเป็นต้องเดินทางไปแล้วนะ ไปแล้วเมื่อไหร่จะได้เจอกันอีก อย่าลืมนะโยมว่าโลกนี้มันกลม แต่เราเคยทำบุญร่วมกันเอาไว้สักวันหนึ่งจะได้เจอกันอย่างแน่นอนเลยนะ ตอนนี้อาตมาไปแล้วนะ กราบทุกวันนี้แค่หลวงพี่ชาอาตมาไปแล้วล่ะโชคดีนะแค่หลวงพี่ชาไปแล้วนะ โชคดีนะแค่หลวงพี่กราบทุกวันนะคะ โชคดีนะคะหลวงพี่โชคดีนะคะหลวงพี่บ้า มองอะไรแหละคุณมาปราบบ้าสิ ไอเราติดแต่เดินเคยมันเดียวยังมายุ่งไม่ได้ไปปรำกับปลาเนาะ ชาติเว้นคุณทำไมนี่ งอในควังกำบัญชา เนอประกาศติด ในควังกำบัญชาประกาศติดเจ็บจอดจิตคนเลวที่เลวเลย บอกความแก่นบากหน้ากระปาไพรนิยายไม่กระจานพิน เรายังไม่สิ้นในเรื่องราว เรายังไม่สิ้นในเรื่องราว หลายวันแล้วที่จะบาไพรเธออาศัยที่กลางป่า เพื่อติดตามเสือบ้านคุณลุงพินแต่ตอนนี้จะบาเธอปวดท้องเธอเดินไม่ไหวเสียแล้ว เธอปวดท้องในโรคอะไรก็ติดตามนิยายต่อไปอีกทีครับกัน โลกหมุนวนคนหมุนเวียนเปลี่ยนไม่หยุด ไม่รู้สิ้นสุดลงนาพีนาติดตรงไหน มันของกำของเปลี่ยนเวียนอะไรจงอักใจสันสร้างหน้าตาหน้าแต่ทางดี นี่พูน จะแบบปวดท้องที่ว่าเดินไม่ไหวใช่แล้ว อ้าวเจ็บพุง ค่ะ เป็นปลื้อกินอะไรก็ไป ตัวตกน้ำชุบมันก็เรียกว่าคำน้ำชุบน้อยจะเปรี้ยว มึงก็จะแรงได้เปลือ ไอ้น้ำชุบมันมาเพื่อกูชาโตกับหมู่ว่านนั้นเลยเพื่อ ใช่อัดข้าวอัดข้าวปากเหลี่ยมชุบมัน กินหมูว่านเออ ทำปากอู้แล้วปะ ไม่ได้พูดเถอะ นี่นี่นี่เจ็บพุงบันเพื่อนน้อง ก็จะแบบปวดท้องจะออกลูก อ้าวออกลูก ค่ะเดี๋ยวออกลูกจะเป็นโผดอก กูต้องแอกก็ ไม่จะบอกลงโลกหมวงแล้วเพื่อน ในเหลืองเตียนตำเพื่อนน้อง นี่นี่ออกลูกหรือคือเกเกิดลูกนี่ ไม่ใช่โผดอก คือลูกเอออันนี้ไหนกลัวรอกมันนะกูต่อยแฮก กิดเปรตเปรตเป็น นี่จะแบบปวดท้องเลยไม่ไหวจริง ได้เรื่องตำเพื่อนเพื่อนฝ่ายกองทุน ที่เกิดลูกนี่ป้าไปกองทุนเอ๊ะ เกิดลูกก็ไปอันน่ะไม่ไปโรงพยาบาลไม่ใช่ไปกองทุนกองทุนก็ไว้ตรงกรอยาง ตรงกรอยางกับตรงกรอยางไงแต่ว่าเราอาจจะเกิดถึงได้มีไตเพื่อ ไอ้เหลืองเปลี่ยนตำเพื่อน้องกลางป่านี่บ้านคุณก็มาไม่ กัดรุมก็ใช่หมูเตือนน้อง ทำเพื่อน้อง จะแบบปวดท้องเลยไม่ไหวจริงๆแล้วพี่ ได้เหลืองเดือน โอ้ยลูกของแม่ เธออย่าทรมานแม่เลย ได้เหลืองเดือน ลูกรักของแม่ ถ้าพ่อเธอรู้พ่อคงดีใจนะว่าลูกของเธอ ที่พ่อเธอไม่ทราบเลยว่าลูกอยู่ที่นี่และพ่อเธออยู่ที่ไหน แต่ลืมตาทั้งทีไม่เห็นหน้าพ่อ นี่เป็นพื้นงานนี้ที่ แต่พอของเด็กกันเป็นคอย ชื่อมาบอกพี่ไม่ได้เที่ยวอีตายอีได้ได้ก็นึกว่ากู มันนี่ก็นึกว่ามึงนะ ไอ้เรื่องแก้นขัดควันต้นเดินนะว่านะเพื่อได้พบเรื่องก้อยอะไรเรามาใจข้าก็คือเรื่องเดียวใจ แก้นแก้นเดินน้อง จะมาเจ้าเจ้าจิตนี้คิดไม่ถูก เธอมีลูกไม่มีพ่อนี่ป่าต่อต้อย กลัวชีวิตหมดแว่งต้องนั่งคอยลูกน้อยหน่อยอย่างนั้นนะและนี่พึ่งพาใคร งอกันลงก้อนเธอมาแรก จะลาจากกระตัน เงินลงคนแต่ว่าพระกระจากกระเทนนานแสนนานยังไม่รู้นะพี่นางว่าอยู่ไหน ในงำนานโจกโยยงำหน่วยใจกามอันไรไว้นาน แต่ไปยังบ้านของลุงกิน เอากามตันไรไว้นานไปยังบ้านของลุงกิน อ๋อสวัสดีครับคุณลุง ชื่อในกินด้วยในกันในในปั่นพืชตกใจได้ตกใจได้หนังก้อนหนังก้อนชื่อกินด้วยเออได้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  เห็นใจจะรากันนะ ก็มาไว้ เห็นใจจะรานิกันนะก็มาไว้ จำไม่ได้ยังไม่รู้หน้าตาแนว่าผู้ไหน สวัสดีครับคุณลุง ชื่ออะไรจินด้วยเนี่ยครับคุณลุงได้ได้มาปลื้มในในปั่นเรือนี่ มันปิดไรแต่หยิกตุบหยิกตีเล่นเด็กเล่นตองอยู่ปันนี้ นี่พวกเมียก็จ้างไปตุบกันปันนี้ ชาติเลวนี่นี่นี่เมียมันปิดไรล่ะมาตัวไหนพวกมันอ่ะ นึกจากกันว่างอีได้นี่ปลามันรักสาวได้ แต่พอได้เมียทำได้ไม่ทุกวกทุกใจนิดนิดหน่อยหน่อยต่ำโกรธต่ำโมชัดมอกามอเก่งมันโตกเรือ ฮะ จำได้ไหมตอนที่ได้มันป่านี่กันไปรู้รัด ไม่ปกติ เคยบ้านเราอะไรกันชัดมอกามอแกงไม่มี ไม่รู้ตีมั้ง ชาติเลวพวกเมียไว้ตบไว้ตีกันปานนี้ต้นแรกเนี่ยก่อนนี่ก็ว่านี่เคยนี่เคย ถ้าเป็นนอนี่เป็นเบอร์เดียวกันไหม เดี๋ยวต้นมาคิดว่าพวกกับเมียนี่ลุงเออหน้าตาแต่ผมได้เมียปานนี้ผมไม่ทำไรเลยนี่ข้าวผมมาอู้ ผมทำให้เองเป็นเกี่ยวข้าวผมเกี่ยวให้กิน มันป้อนมันลงนกเข้าดู ได้เมียมาบัดนี้มันทำหาน้ำดูล่ามตกปลกเฉยๆมาจะแรงเราเป็นพวกเป็นเมีย และในในจิกตีมันใจอ่ะ จะได้ตายอ่อง ใจแล้วมึงได้ดุกเปรตขึ้นแล้ว เกลียดกูเมีย เกลียดไรเอ้ยปิดกับเมียเพื่อนก็เลย เมียเราปิดกันเพื่อมึงแล่ที่พวกเพื่อนเขาเห็นไหมตามานเป็นเดือนเมียใหญ่อ่อนได้เราพอเมาแท้ขึ้นเมียได้ได้ เมียพวนพัวแต่มันเป็นเดือนก็ไม่ได้เออก็เราพอเราเมาแท้ขึ้นได้ทันทีตั้งๆเป็นเดือนนานย้อนทำ ทำเบลอจริงเมียไม่น่ายด่านะต่างๆมาย้อนทำเปลี่ยนได้เลย เออ เบลอครั้นเราลงเบลอเมียเรา พวกพวนก็ทำงานเป็นเดือนไม่ได้ไม่ได้ก็เราไม่ใช่ทำไรอย่างด้ามหรือเราเลยเราย้อนทำไร ไอ้ตำโลกันยันนั่นโอ้ยนั่นต้องกองแกง เนี่ยคนยิ่งรุ่นมาก็ดูไรกับพวกด่าพี่ เออแปลกคนใจเราก็รุ่นมากลัวเมียพี่เออคนยิ่งย้อนกลัวกับเมีย แต่ผู้หญิงคนนี้เจอเพื่อนี่คือน้องจาบ้าลูกของแม่วิภาอ้าวนี่จาบ้าเลย ถูกแล้วก็คุณลุง คุณลุงนี่ชื่ออะไรเรานี่แหละลุงปิน อ๋อลุงปิน นี่ถือว่าผมชื่อลุงปินนะอยู่ติ้นเข้าเจียก พอปรุราเขาก็แล้วเลยเจอเพื่อก็ว่าเราเจอลุงปินอายุติ้นเข้าเจียกกิ้วกีตาก็นึกว่ากี่เปียก ดังตายโอ้งดูราปรีดปรีดวันนี้ กิ้วกีตาก็นึกว่ากี่เปียก แล้วในในในจ่าบ้านนี้มันกินไรก็จ้าเอ็มจัง ฮะ จ้าเล่พุงปึง มันไม่ใช่กินไรแต่ว่าไอ้ถึงพุงขึ้นนั้น เห็นไหมผลยา จะบ้านี่กินไรก็ ก็จะมาปวดท้องจะออกลูกเอาอีออกลูก แล้วนายจ้าเป็นโผดอก พอได้เพียกไอ้ครือลูก อ๋อแต่ครือโผดอกไอ้ครือข้าดุน แกตายโห้งอย่างเบลอเลย โผดอก นี่ช่วยเหลือฉันด้วยแต่เด็กก็คุณลุง ฉันมาปวดท้องไม่ไหวแล้วไอ้เหลืองเตียนไปแต่ก้าไปในเรือนก้อนไป เดินเข้าไปในเรือนแต่เรือนว่างว่างงาน ก้าไป ก้าไปแต่เรือนไปทำบุญพอไปแต่นอกขอบคุณมากค่ะคุณลุง จะบ้า เดินว่างๆลูกเออ แลกกวากเจได้แต่กูเลียดปูนมึงอย่าเตียวยางก็ว่านผูก โยน้ำได้ไม้ปูนได้แค่นี้ก็นี่ ที่ครานหลังนี่กูแลรู้ ไอ้ตรงป้อมเปรนน่ะนวดปรีวันนี้แต่งแต่นวดแต่เราปลาลับข้าวปลีนตื้อย้อนควันไรนี่เดี๋ยวว่า ทำตาไรอ่ะ ทีนี้นี่เด้เด้จะบ้าอีเกิดโลกแล้วเด้ ที่เราเราอีนี่ทำรถทำพยาบาลทำเกิดแบบไม่ไม่ก็เดี๋ยวมันมามายาแย่กันนี่ เราต้องทำรถแบบโบราณ ถึงถึงกดเกิดแบบโบราณก็ทำเพื่อ ทำเพื่อคนแต่เด็กเดี๋ยวก็เกิดได้ไหมน้ำร้อนก่อนเช้าน้ำอาบก็ต้องอาบน้ำเอ็น น้ำเหรียญเอ็นเออเอ็นเจียกวัว คอยมันต้มเจียกวัวอาบอะไรไปเด้อ เอ็นนั่นเหรียญเจียก ไม่ใช่เจียกวัว ไปได้ไปบ่รู้จัดการก็ในปูแก้วในเปียกไป ไปไปนะไปต้มก่อนจ้ามกน้ำร้อนก็ไป น้ำร้อนกูต้มข้าวเองไก่มกเองน้ำ ก็ค่อยค่อยเดียมเราถึงน้ำ คุณแก้ว เจออีกช่างเอิญดิ ช่างเอิญปลื้อน้ำร้อนกูรอยมกปลื้อ มกไม่ได้เออก็ค่อยบุกบ้าของก็ค่อยดับหมด ช่างเปรตเปรตเปรตลงปินนี่กันนี่ ไอ้คนเจ้าบอกเค้นต้มได้แต่น้ำร้อนเพราะจึงไม่เปียกว่าเนี่ย ตามใจมึงใช้ความสามารถตัวเองนะ มกไม่ได้ก็ ต้มกันเลย ต้มกันได้แล้วรอยพวงกันนี่แคว้นกันไปนะ เบื่อจึงเบื่อปีนี้กันนี่ ในปันเรือเรียบร้อยแล้วผมคนเจ้าผมต้มแล้วแต่เพียกกับน้ำร้อนไม่เตะมกหรืออยู่ ใจความสามารถเขาเล่มั่งตา ในไปมกให้กูเป็นตัวอย่างกูเล่ก่อนดิ ใจเพื่อนมกน้ำร้อนในบ้านหลวง นี่ลูกจะมา ลูกรักของแม่อย่าทรมานแม่เลย แม่ปวดท้องไม่ไหวไหวแล้ว คุณแกเกิดแล้วอ่ะ โอ้ นี่ปันเพื่อเกิดไปแต่มาเอาเจ้าต่างบ้านเตี่ย ไอ้เสืองเตียน เกิดแล้วเกิดแล้วก้าไปเลยที่เด็กยิ่งชาย ก้าไปเลยเด็กเปียก ไปเลยดิ ไม่รู้แม่มดนไหมอ๋อ ต่อตายโอ่งเนี่ยปล่อยต้องมันแม่วัวดู เวรจริงนี่เวรไหนปีนี่ ก้าไปเลยที่เด็กยิ่งชาย ก็ได้ ตำขวัญช่วยกันนั่นแม่มัน ใช่แม่มาเดียว ยิ่งใจกับเด็ก ยิ่งยิ่งใจใจอ่า ไม่ใจรู้เรื่อง นี่นี่มันปั่นเรือไหนเปียกได้กันยิ่งใจอ่ะอันนี้ยิ่งยิ่งใจใจ กล้าไปเลยเองที่ลงในปูนแกมามาย่าได้เปียกไม่ได้เรื่องเลยชาติเวน น้องแกบ้า ปลอดภัยน้องใช่ไหมปลอดภัยแล้ว ตุ้ยเด็ก ไอ้ตา ยิ่งใจในปูนแก้ว อ่าใช่ เอ้ไหนเปียกว่ายิ่งยิ่งใจใจไม่จำรู้เรื่องมันจำรู้ที่ไอ้เปียกมันยิ่งใจ นั่นเราไม่เจอเจอในอยู่กี่วันตี เทียบเปรียบแจ้งว่าเด็กใจเจอในอาไม่เปียกว่าก็ใจกัน จัดร้อย ใจดูนะนายปูนแก้วใจกับเราจัดฉลาดเด็กนั่นในเรื่องออกไปชอบได้ตีนึง พอเกิดมาตึงชอบได้ตีนึงเอ็นมึงรู้ว่าฉลาด ทำไมได้ตีนึงฉลาดเรือ ก็เล่หลักหนารู้เลยเพียงว่าเด็กอีฉลาดอีโบพอเกิดมาตึงกัน แต่เด็กชายตัวนี้เกิดมาตึงก้อยเลี่ยมจุบแสดงว่าฉลาดเพีย เด็กชายเกิดมาตึงก้อยเลี่ยมจุบฉลาดเออแต่เด็กหญิงอะ อ๋อไม่รู้บ่ดิ เราไม่กูหลงกูจริงเดียวนี่มึงกันนี่ อันแต่ก็เรียมนี่ฉลาดเออก็จะได้งกูเด็กเกียนกูฉลาดกันเลยมึงเออกูเพิ่งโบลังจากโรงเรียนแล้วนี่ ช่วยกูเต้ปานปนอ่ะ เบื่อเปลี่ยนเบื่อเปลี่ยน ทีนี้น้องจะบ้าเกิดโลกมาแล้วตั้งชื่อเลย ตั้งชื่อได้แกเป็นที่มงคล ตั้งชื่อนี่เอาวันเดือนปีของพ่อแม่หรือชื่อพ่อแม่มารวมก็อันนี้ วันนี้วันไร วันนี้นี่ป่านนี้มันติด อ่าติดแล้วแหละ อ่าติด ถึงแม่เจอจะบ้า เจอเพื่อเบียกหลง เด็กชายเออ วันเกิดวันอาทิตย์แม่ชื่อจะบ้าพ่อชื่อเปียก พ่อชื่อเปียก เอาว่ากร้อนพ่อชื่อก็ว่ากร้อนแม่ถึงวันเกิดเจอเจอเพื่อ พุทธอ่ะ พุทธ มันเกี่ยวอะไรกัน เจอพรูดีวะ คือว่าอะไร เจออะไรก็มันเลย มันเลยบอกมันตาย ถ้าปนั้นเจ้าจะเจอตายนะเออเอาพุทธจ้ะ พุทธก็มันตายเมื่อในเปรต มามายัดบทรู้ไม่ได้ความ ที่บทรู้ตรงตามมาหน้าเบียร์เลี้ยงเด็กนี้ นะ ก็ว่าร้อยไอ้ต้นนะ ร้อยไปเล็บ พ่อไม่รู้นั่งเปลืองอย่างกรอกอยู่เลยมาปะ อยากกรอกพ่อก็ไม่อยากกรอก อยากใช้เป็นนาดีเล่นก็ ที่กูบ้านเลยเรื่องการบันนั้นกูไม่ยุ่งมึงเออ กูกับบ้านกันในเบียกตีงเราไปคว้าเลยก็ควัดไอ้ลูกคือนั้น มึงเออใจอ่อนเล่นกูไปยืนแล้วมึงจะไม่ออกแต่ตั้มตั้มออกจามหนึ่งออกตรองหนึ่งอาเทหนึ่งจิบดานหลวดตั้มลวนลวน ไอ้โลเออกูเหยียดผมนะเนี่ยกำตองแตงเลยกันออกแต่ตั้ม พอควัดแล้วกูตั้งลงในตั้มรอยพอเปิดขึ้นออกอาได้ดีเดเลย จุ้งจุ้งรีบเร็วเดือนบุญว่าไรออกตั้มริบดานรวด พอเหยียดผมตาจุ้งต้องจุ้งทริปแล้วกูแตงในจุ้งตีงแล้วเพื่อเพื่อดอกตั้มได้ดีเด กินกินของกูบอลกูแตงไอ้โต๊ะคนนั้นก็ได้แล้วกูตั้งในตั้มรอยในจุ้งรอยนึงพอตอนนี้ต้องโต๊ะแล้วเพื่อเพื่อออกไอ้โลกินชาติตั้งจุ้งตั้งตั้ม กินเลยมันเดือดกันเลยกูเตียน ว่าตามใจเหยียดผมในนี่ก็ได้แล้วการตุนกับอะไรก็ไม่ว่าแต่งไอ้โต๊ะสักที มึงเออแต่งเพื่อกูตั้งในตามรอยในจุ้งรอยในไอ้โลรอยนึง ว่าถ้าเปิดขึ้นแล้วตัวใจกูไม่โต๊ะแล้วกูตีบไหนมือเนียนพุดพุด ในตามรอยในจุ้งรอยไอ้โลรอยเออพอเปิดไม่ใหญ่ได้เปิดตำรวจมาแล่นจูนแม่ตามรอยของกู บ้านตั้งแต่นั้นกูการพนันหยกเหลือกูไม่ยุ่งกับมัน กูแต่งชาติตุกตู้เลยยังไม่ตก อย่าไปบรำจ้อดังเพมันมาจ้อแม่นั้น ทีนี้ไปเลยรู้ตรงตะมาหน้าเบี้ยเลี้ยงเด็กนี้ก็ได้ก็ว่าได้ พี่น้องที่เราตอนนี้ก็ทุ่มควรกับเวลาครับนะ ตอนนี้ก็ตีสองเลือเลยครับสำหรับคืนนี้เราก็พรแต่เนี้ยครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งเพื่อนนึงครับ โอกาสหน้าความไม่ที่เคยการเป็นกับของเราสำหรับคืนนี้ สวัสดีครับ